สวัสดีครับทุกท่านที่รับชมช่อง YouTube เสือพาไปนะฮะ มารับชมรำแก้บนนะฮะ ภาพจะย้อนแสงนิดนึงนะฮะอาจจะมืดหน่อยนะครับผมนะครับ
โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกน้อมยอขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาพระบาทคุณองค์ปู่ปาเกศาขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมา โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนยอดเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮารัตนาผู้ลำร้อง โอ้ยน้อชะลอบุญให้คุ้มครองถวายลำให้ยอยิ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นะท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยเศรษฐีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกได้สมปองคุณน้องทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรมมันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้าย คือแดนสวรรค์ โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อรัตนาคีนีน้อย ลูกหลานปู่สิลำลง ขอให้ห งแห่งใส โลกและภัยอยามาของ มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระหัตถ์ทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงา พุทธองค์ ท่านเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแหงรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน หอบทรัพย์สินอยู่ภายนอก คุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตา เทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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  เฮ้ยยะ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 
อ้าวโพะ เออ นี่โพะตรงนี้ก็ได้
มันหมด
จ้ะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตา ปกป้องคุ้มครองเถิดนา ช่วยเทพเทวา ให้มา บันดล ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มาเนอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหูสมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮานอละแม่นทินนีกกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนาโนผู้ลำหลอกแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ปู่ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยหมอลำสายธรรมปู่เอ๋ยปู่เอ๋ยละปู่เอ๋ยปู่เอ๋ย ท่านเอ๋ยอ้อสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติงรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเสิบนิ้ววันทาลูกขอขมาต่อหน้าองค์ปู่พ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนา พรใดว่าเลิศที่ประเสริฐอยู่ในโลกา ท่านช่วยบันดาลเถิดนา วันนี้ลูกมา กราบไหว้ ขอพร โอ้ยน้อ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยน้อมือสิบนิ้วลูกยืนน้อมย่อขึ้นใส่ดอกเกษาขอบูชาขมาคุณองค์ปู่ปาริจิตทานขอวอนวานดอกวอนเอิญเทวดาให้มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้งมาคู่พร้อมดอกทำกันทานเอ๋ย เจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อมีน รำดอกนางฟ้อนย้อนเข้าใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยโนชะลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงท่านเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคีนีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยนอไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ยามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง สอสองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ยเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เฮีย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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอใจพ่อเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะไว้ไว้น้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกหานั่นพ่อโส โอ้หนอไม่ต้องโซ่โศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอใจฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งต่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลี จากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
ขอถ่ายรูปรวมหน่อยนะครับ เข้าแถวต่อ ต่อกันห้าแถวถ่ายรูปรวมนะครับผม
เอาลิงน้อยไปไหนเนี่ย
ครับขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง ใครรู้ตัวว่าสวยอยู่ข้างหน้าเลยครับ เรารู้ตัวว่าหล่อไปอยู่ข้างหลังไป มามาเรารู้ตัวว่าหล่อไปอยู่ข้างหลัง ขอบคุณเจ้าภาพครับขอบคุณ กล้องอยู่ไหนไม่รู้ ขอบคุณกล้องเสือพาไปพอแล้ว
กล้องอยู่กับทางนี้ เอฟ ซี เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ก็ผ่านไปแล้วห้าสิบห้านางรำค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่าวันนี้อาจจะย้อนแสงนิดหนึ่งเนาะนะคะจ้าสวยงามกันทุกคนเลย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
YouTube ฝั่งลุงป้าใส่ชุดสีอะไรคะ ชุดสีนี้ค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
ชุดสีนี้ค่ะค่ะหนึ่งท่านนะคะ ชุดสีนี้นะคะ <laughs> นะชุดสีนี้ค่ะจ้ะ
เขามีงานของญาติชีด้วยไง
อ่าแม่พี่จะไปไหนเจ้าน่ะ
ขอบคุณเจ้าภาพด้วยนะครับพี่ดานะฮะพี่ดาแล้วก็สามีคุณเบคนะครับขอให้นะความสำเร็จที่คาดหวังในใดที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะพลันสำเร็จพลันสำเร็จพลันสำเร็จนะฮะโดยเฉพาะนะพี่เบคเนาะสามีเขาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะฮะ
เออ ค่ะ
จากโรคภัยไข้เจ็บใดๆเบียดเบียนนะให้หายหมดไปเลยนะครับผมนะจะได้เดินทางมา
เบิ่งดูของเรานะมันมีบ่ของ อืม อ่า โอ้วันนี้หล่อนะวันนี้โอ้โหดูเจ้าภาพวันนี้หล่อเลย
นะครับ โอ้โหเดี๋ยว